สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราจะไปคุยกันถึงเรื่อง
สภาพอากาศหรือ weather นั่นเองนะครับ และเราจะมาดูกันว่าว่าสภาพอากาศเนี้ยมีแบบไหนกันบ้างนะครับไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย What's the weather like?
It's sunny. Yeah. It's cloudy. It's foggy. Hello? Is anybody there? It's windy. It's stormy. It's raining. It's snowing. It's hailing.
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคำศัพท์ในการเรียกใช้สภาพอากาศที่พวกเรานำมาสอนกันในวันนี้ เป็นไงครับคุณเจสัน โอ้โหลูกเห็บนะก้อนโอ้โหบางก้อนผมเห็นลูกเท่านี้ เป็นไงครับ
ขอบอกเลยว่าเจ็บมากครับ
ผมเห็นแล้วเจ็บแทนเลยนะครับ
ครับผม ผมคิดว่าโดนสองลูกครับ โดนหัวเต็มๆครับ
โอ้นี่ผมนี่คิดภาพไม่ออกนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเมืองไทยเนี่ยมีลูกเห็บจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
แต่โชคดีครับ บ้านเราไม่มีครับ ลูกเห็บก็ hailstorm นั่นเองครับ โชคดีครับที่ไม่มี
ใช่ ครับผมแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากเข้าไปเรียนเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook slash goblackboard นะครับ เข้าไปกดไลค์แล้วก็ subscribe เข้าไปตอบคุยเม้นต์กันได้นะครับถ้าพวกเรากันเอง
ครับผมและอย่าลืม Channel YouTube ของเราด้วยนะครับแค่พิมพ์ว่า
ใช่
Goblackboard นะครับเหมือนที่เห็นข้างล่างเลยครับ
ถูกต้องครับผม
ชมวิดีโอสนุกๆ
ใช่
และได้เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะ
วันนี้ครับ
เราต้องขอลาไปก่อน
เราลาก่อนนะครับ
ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ